รายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งนะครับวันพุธที่ 7 ธันวาคม 2566 ครับผมขอบคุณไทยรัฐนะครับ นี่เป็นฉายารัฐบาลเมื่อวานนี้ที่ทางสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลได้ตั้งขึ้นนะครับ นิดเซลแมนสแตนชินนะครับรัฐบาลแกงส้ม ผักรวม ผลักไม่ใช่ผักผลักนะครับผลักรวม ฉายามตรีทวีสอดไส้ชาดามาเฟียละเหียใจ แล้วนี้เป็นข่าวสำคัญมากข่าวหนึ่งเลยนะครับแฟนรายการครับ ก็คือศาลฎีกายกฟ้องนายกยิ่งลักษณ์ ชินวัตรครับย้ายถวิลเปลี่ยนสีครับยกฟ้องครับ สื่อทำเนียบตั้งฉายารัฐบาลแกงส้มผลักนะฮะผลักใสอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ผักนะฮะ แกงส้มผลัก รวม หลังตบัดสัตว์ข้ามขั้วจะตั้งรัฐบาลกับสองลุง นายกเศรษฐาได้ฉายาเซลแมนสแตนชิน ภูมิธรรมเป็นรองกอง สุทินไปถึงฝันพลิกทินสู่ดาว ทวีสอดไส้ฉายารัฐมนตรียุติธรรมลูกเขยตัวแสบทำชาดาเป็น มาเฟียละเหียใจนะครับ ฉายาเด็ดนี่เลยครับผู้สื่อข่าวประจำรัฐบาลร่วมกันตั้งฉายา ให้กับรัฐบาลแกงส้มผลักรวม นายกเศรษฐาเป็นเซลแมนสแตนชิน ภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองกอง สุทินคลังแสงพลิกทินสู่ดาว พลตำรวจเอกทวีสอดส่องทวีสอดไส้ ทวีสอดไส้ครับ อารมณ์ขันดี และชาดาไทยเศรษฐ์มาเฟียละเหียใจ เมื่อวานนี้นายกก็ลงไปเยี่ยมพี่น้องทางใต้นะครับ น้ำท่วมภาคใต้นะครับ น้ำท่วมนราธิวาสปัตตานียะลานะครับ นายกลุยน้ำนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีคลัง บินด่วนจากกทมไปนราธิวาสดูสถานการณ์ อุทกภัยในภาคใต้พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจ ผู้ที่มาอพยพอยู่ในศูนย์ช่วยเหลือที่ว่าการอำเภอระแงะ หลังจากนั้น สวมรองเท้าบูทเดินลุยน้ำที่เขตชุมชนเทศบาลตำหยงมัดเยี่ยมประชาชนที่ถูก น้ำท่วมนะครับโดย มองสถานการณ์ครั้งนี้ก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ อันนี้เผาของกลางนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นประธานในการทำลายยาเสพติด ของกลางครั้งที่ 11 รวม 340 ตันนะครับ จาก 836,881 คดีนะครับ 836,081 คดี มีการสุ่มตรวจตัวอย่างจากยาเสพติดของกลางก่อน เผาเครื่องทำลายที่ สมุทรปราการนะครับ เผายาเสพติด 800,000 คดี 340 ตัน นายกให้ 10 ข้อต้องเร่งแก้ภายใน 1 ปีนะครับ ถือเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับ อันนี้ ภาพของท่านปวีณา หงสกุลครับเหยื่อตุนอีก5กลุ่มผู้ปกครองพาเด็กชายอีก5ที่ถูกนายสมพร โพธิวัน หงคตทีมฟุตบอลนะครับและพันตรี เกียรติศาสตร์สัจจาอัครมนตรี อดีต นายทหารผู้สนับสนุนทีมข่มขืนกระทำชำเรานะครับ ก็แจ้งกับคุณปวีณา หงสกุล โดนยึด140 ล้านกวนกัปตันตุ้ย ใช้เรือขนถ่ายค้ายาข้ามชาตินะครับ อันนี้จัดหนัก พลตำรวจตรีธีรนาถชำนาญหมอนำกำลังค้น6เป้าหมายเงินกู้นอกระบบของนางสาวเสาวลักษณ์ศรีทองหลางหรือเจ๊ปุ้มศรีราชา ที่เคยทำร้าย2ผัวเมีย ลูกน้องพ่อเก็บเงินไม่ได้ตามเป้าจับศูนย์8ราย ยึดทรัพย์สินจากการทวงหนี้ อาทิรูปพรรณ น้ำหนัก175บาทรวม7ล้านบาทนะครับค้น6จุดรวบ8สมุน8ลูกสมุนเจ้าแม่ดอกเบี้ยกู้โหดนะครับ โผล่อีก5รายโค้ดพันตรีตุ๋ย พึ่งปวีณาช่วย ต่อจากคดีเก่านะครับ นี่ก็คือหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ แหมน่าจะเอา ภาพนายกปูขึ้นสักหน่อยนะครับชนะคดีถวิลเปลี่ยนสี จุดเริ่มต้นของรัฐประหารก็มา2557ก็มาจากคดีถวิลเปลี่ยนสีนี่แหละครับ นั่นก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดกัน ที่มีขึ้นแต่ว่าใช้เวลาเกือบ10ปีนะครับ กว่าจะได้พิสูจน์ความยุติธรรมให้กับตัวเองนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีย้ายข้าราชการ คนหนึ่งไม่ได้จะเป็นทำไม ตอนนี้ถวิลเปลี่ยนสีก็เป็นสวครับ <laughs> สว ได้รับประโยชน์จากรัฐประหาร ที่เกิดขึ้นนะครับก็ส่วนใหญ่สว ก็จะเป็นเครือข่าย เก่าของ คณะรัฐประหารคสช.จากการรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับสวัสดีครับ